กลับเข้ามาครับช่วงที่2เรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมยังอยู่กับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์ครับ70วันตั้งแต่ยุบสภาจนมาถึงเลือกตั้งเสร็จณวินาทีนี้เขมรเองก็เล่นละครไปเยอะวันนี้เล่นละครเรื่องโกหกไปฟ้องพ่อแต่ก่อนหน้านี้เล่นละครเรื่องปราบสแกมเมอร์ทลายนู่นทลายนี่ อันนี้ เขาทำจากใจจริงหรือยังไงอาจารย์
คือ สไตล์แนวนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลพนมเปญนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับก็คือว่า มีผลประโยชน์อย่างหนึ่งแต่ว่าแสดงออกอีกแบบหนึ่งนะครับบางทีก็มีความพลิ้วไหวคล่องตัวสูงมากในการแสดงท่าทีระหว่างประเทศคือเปลี่ยนแปลงไปมาแบบรวดเร็วเป็นพัลวันนะครับอันนี้ก็เป็น nature ปกติเลยนะครับของวิถีการทูตของเขมรผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะแปลกใจอะไรเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยสำคัญก็คือเขาจะเพิ่มขนาดกิจกรรมทางการทูตด้วยการไปฟ้องประเทศนั้นประเทศนี้ว่าประเทศไทยรังแกเขมรเอาแผ่นดินกัมพูชาไปนะครับเพื่อให้เห็นบทเหยื่อหรือความน่าสงสารของกัมพูชาว่าถูกไทยซึ่งเป็นรัฐขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามารังแกใช่ไหมครับคราวนี้เราเองเนี่ยก็ต้องตั้งการ์ดเอาไว้ให้ดีเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็จะต้องชี้แจงหรือบางทีเราอาจจะต้องลุกตัดหน้ากัมพูชาก่อนที่จะไปชี้แจงในเวทีสำคัญต่างๆด้วยผมยกตัวอย่างเช่นในการตั้งบอร์ดสันติภาพที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งขึ้นมาคุณมาเน่ก็บินไปใช่ไหมครับก็น่าเชื่อว่าคือคุณมาเน่ตัดสินใจรวดเร็วเลยที่สมัครให้กัมพูชาเป็นสมาชิกของบอร์ดตัวนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกถาวร
ไม่มีปัญญาจ่ายค่าสมาชิกหรอก
ใช่ครับ
พันล้านเหรียญ <laughs>
ต้นทุนสูงมากเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะบินไปก่อนแล้วก็เข้าไปเปิดการประชุมอยู่ในวงการประชุมด้วยแล้วเราก็ต้องคาดการณ์นิดนึงว่าเขาอาจจะมีการพูดให้ร้ายประเทศไทยหรือยกประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชาขึ้นมาเพื่อให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับทราบใช่ไหมครับทีนี้ของไทยเองเนี่ยเราไม่ได้มีตัวแทนไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังไม่ได้พิจารณาแบบ finalize ว่าเราจะเข้าร่วมอยู่ในบอร์ดตัวนี้เราอยู่ในช่วงเลือกตั้งแล้วกำลังฟอร์มรัฐบาลใหม่นะครับก็เป็นที่เข้าใจได้แต่เราก็ไม่ควรจะประมาทเราก็ควรจะเตรียมวิธีการสื่อสารให้เข้าถึงทำเนียบขาวนะครับหรือว่าให้เข้าถึงนานาประเทศที่มีความสำคัญที่มาเข้าร่วมอยู่ในบอร์ดตัวนี้ด้วยเช่นกัน
แต่ทีนี้หลายคนก็สังเกตนะว่าเขมรนี่ยังไงมันก็คดในข้องอในกระดูกชัดๆก่อนหน้านี้จับเฉินจื้อส่งให้จีน แต่ดูเหมือนว่าจีนก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ยุ่งเรื่องไทยกับเขมรจีนก็เหมือนกับเป็นพี่ใหญ่นี่มันก็หมุนกลับไปหาอเมริกาอีกแล้วอาจารย์คือมันเป็นพวกสองหน้าสี่มุมแปดเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับก็ในพฤติกรรมระหว่างประเทศก็เป็นไปในทำนองนั้นแล้วผมคิดว่าจีนเองก็ควรจะต้องคิดให้หนักด้วยเพราะว่าการช่วยเหลือของจีนที่มีต่อกัมพูชามาหลายสิบปีมันเยอะมาก พี่ต้นลองนึกดิครับว่าฐานทัพเรือเลียมซึ่งจีนเข้าไปลงทุนมากมายขนาดไหนวันดีคืนดีนะครับพนมเปญไปกวักมือเรียกสหรัฐอเมริกา
เอาเรือมาจอดเฉยเลย
เอาเรือมาจอดเทียบท่ามาใช้ประโยชน์อยู่เนืองๆนะครับและถ้าเป็นจีนหัวอกจีนจะรู้สึกอย่างไร
เออ อืม
แล้วเรื่องของวัฒนธรรมตามวิถีเอเชียเนี่ยคือถ้าประเทศใดให้ความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากกับประเทศที่อ่อนด้อยกว่าหรือต้องการรับการพัฒนาเนี่ยมันควรจะต้องมีการตอบแทนบุญคุณที่สมน้ำสมเนื้อนะครับที่ คือตามมาตรฐานจริยธรรมแบบเอเชียนะครับก็คือว่าหวังให้กัมพูชาจะต้องภักดีกับจีนในระดับหนึ่งนะครับแต่นี่สิ่งที่กัมพูชาทำนะครับก็เริ่มจะเข้าไปภักดีกับสหรัฐอเมริกามากขึ้นมากขึ้นตามลำดับหัวอกจีนที่จะต้องรับการแข่งขันจากกับสหรัฐในเอเชียหรืออินโดแปซิฟิกจีนอาจจะต้องขยับอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าผมก็ว่า จีนเองก็ยังใช้นโยบายที่อยากเก็บทั้งไทยและกัมพูชาเอาไว้นะครับก็คือจีนเองก็ยังไม่เลือกไทยแล้วไปเป็นศัตรูกับกัมพูชายังไม่กล้าสลัดกัมพูชาทิ้งเพราะเมกะโปรเจกต์ที่จีนเข้ามาลงทุนในกัมพูชามันมีอยู่สูงมากแต่ขณะเดียวกันเมกะโปรเจกต์ที่จีนจะต้องเข้ามาเชื่อมต่อกับประเทศไทยรวมถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อไทยหลายมิติก็มีอยู่สูงเช่นกันมันทำให้ว่าถ้าจีนเนี่ยเก็บทั้งไทยทั้งกัมพูชาไว้ฐานอำนาจของจีนในเอเชียอาคเนย์โดยเฉพาะตรงอ่าวไทยหรือว่าตรงอาเซียนทางบกมันจะมีความเข้มแข็งอยู่ต่อไป
ทีนี้หมากเกมมันชัดมากไงอาจารย์คือจีนน่ะใช่อย่างที่บอกเขาอ่ะให้ความช่วยเหลือเยอะถ้าฐานทัพเรือเลียมนี่ 90% เลยมั้ง มีแต่ที่ดินน่ะที่เป็นของเขมร
ใช่ครับ
แล้วเขาก็พิจารณาจากความเป็นจริงว่าเอ้ย เองไปบุกเขาก่อนเองไปยึดที่เขามา 30-40 ปี
ใช่
วันนี้ไทยยึดคืนก็จบกันไปเขาก็จบแล้วถูกไหมถ้าไม่งั้นจีนต้องออกมาแล้วแต่อเมริกามันไม่ใช่ชาติแบบนั้นสิอาจารย์มันไม่เคยสนใจความจริงอ่ะมันสนแต่ว่าใครมาสู่ฮกข้าใครมาให้ประโยชน์ข้าข้าก็จะเข้าข้างมันอันเนี้ยลำบากกับเราไหม
ผมว่าก็ค่อนข้างลำบากนะครับแต่ว่าก็ยังมีทางแก้ไข เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาก็ขาดไทยไม่ได้ด้วยการเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแล้วถ้าสหรัฐอเมริกาจะมาถ่วงดุลจีนสหรัฐอเมริกาก็ต้องคิดถึงประเทศไทยนะครับ แต่ว่าการที่เราไม่ได้ถลำเข้าไปใกล้ชิดสหรัฐอเมริกามากนักมันก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับก็ผมยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าสีหนุวิลหรือฐานทัพเรือเลียมมันจีนได้คุมมากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะต้องคิดเหมือนกันว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของฐานทัพในจังหวัดภาคใต้ของเราในจุดไหนเช่นที่สุราษฎร์ธานีซึ่ง
เพราะว่ามันตรงข้ามกันเลยนี่
ตรงข้ามตรงอ่าวไทย
ตรงข้ามกันเลย
ใช่ไหมครับแต่ว่านี่พนมเปญเล่นเองในการกวักมือเรียกสหรัฐอเมริกาเข้ามาที่อธิปไตยของตัวเองฐานทัพเรือที่จีนเข้าไปช่วยสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ลดความเสี่ยงให้กับประเทศไทยเพราะความเสี่ยงถูกผลักภาระไปอยู่ที่อธิปไตยของกัมพูชา
คือถ้าจะมีอะไรอ่ะเขมรเองยับก่อน
เขมรยับเลยครับ
ถ้าเขาจะสู้กันน่ะเขาเอาผืนแผ่นดินเองล่อกันก่อนแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เพียงแต่ไทยก็ต้องระวังเพราะว่านับจากนี้เป็นต้นไปอ่าวไทยจะเล็กลงนะครับที่บอกว่าเล็กลงก็เพราะว่า เขมรเองก็พยายามที่จะเปลี่ยนชื่ออ่าวไทยเป็นอ่าวเขมรตามสไตล์ชาตินิยมของเขา ใช่ไหมครับแล้วพญาอินทรีกับพญามังกรก็เข้ามาโลดแล่นในอ่าวไทยมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งการควบคุมอิทธิพลของเราเนี่ยมันจะต้องดีลกับมหาอำนาจที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับผมก็เลยบอกมองอย่างนี้ครับพี่ต้นว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้อำนาจของ
<laughs> ใช่
จีนกับสหรัฐที่แข่งขันกันเนี่ยเขาจะแข่งกันตรงปากช่องแคบมะละกา
ตรงสิงคโปร์แถวนั้นน่ะใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เลื่อยมาแล้วก็เข้าไปที่ฟิลิปปินส์ทะเลจีนใต้
อ้อมออกไป
สแปรตลีพาราเซลมันไม่ได้เข้ามาที่ก้นอ่าวไทยแต่การเดินเกมของกัมพูชานะครับแล้วก็ทรัพยากรใต้ท้องทะเลของอ่าวไทยมันก็กระตุ้นให้บริษัทข้ามชาติหรือมหาอำนาจอื่นๆเข้ามาหมุนเวียนอำนาจในอ่าวไทยมากขึ้นเอาจีนเริ่มจะแผ่ศักดาเข้ามาสหรัฐอเมริกาในอินโดแปซิฟิกก็ต้องคุมอ่าวไทยทีนี้อ่าวไทยมันก็จะเล็กลงและประเทศไทยจะวาง position ยังไงตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระมัดระวังเตรียมการด้วยนะครับ
โอ้อาจารย์พูดน่าฟังมากคุณผู้ชมเอาแค่ว่าณขณะนี้นะยังไม่ต้องให้อเมริกา มาทอดสมอที่เรียมแค่นั้นพอยังไม่ได้ยึดนะ
ใช่ครับ
สมมุติจีนยึดเรียมไว้อเมริกาอยู่ข้างล่างสิงคโปร์พูดจริงๆนี่แค่นี้อ่าวไทยถือว่าปิดได้เลยนะเรียบร้อยเลยไม่ขนามือเขาหรอกเล็กนิดเดียวพื้นที่อยู่แค่นี้เองใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เล็กนิดเดียว ใช่ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ สหรัฐอเมริกาทำให้ดูแล้วนะว่าเวลาอยากจะได้ทรัพยากรของใครบุกเลยนะเวเนซุเอลาบุกปุ๊บตอนนี้เอาน้ำมันสูบขายเลย การยกเลิก MOU 44 จะกระทบกระแทกไปด้วยไหม
โอ้ผมคิดว่า
หายใจลึก
เรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับ
ๆถูกไหมเพราะนี่คือแหล่งพลังงานถ้าตามที่สำรวจสหรัฐอเมริกายึดเวเนซุเอลาให้ดูไปแล้วนะครับเชิญอาจารย์
ครับคือถ้าในมุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเขาต้องการแข่งขันกับจีนเขาก็ต้องมาที่เนี่ยคือมาที่อินโดแปซิฟิกพื้นที่ไทยกัมพูชาแล้วก็ในจุดอื่นๆใช่ไหมครับและขณะเดียวกันถ้ายิ่งตรวจสอบพบว่ามีแร่ rare earth อยู่ที่ประเทศไทยหรือตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชามีน้ำมันทรัพยากรใต้ท้องทะเลอ่าวไทยซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ทราบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็การถ่วงดุลกับจีนแข่งขันกับจีนมันก็ควรจะต้องมาอยู่แถวๆนี้มันก็เป็นปัจจัยดึงดูดเหมือนกันที่ทำให้สหรัฐอเมริกาจะต้องมา engage ในภูมิภาคแถบนี้ก็คือพื้นที่ไทยกับกัมพูชามากขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นถึงขั้นที่ว่า สหรัฐอเมริกาจะเข้ามา ทำอะไรคล้ายๆเวเนซุเอลาคือบุกพนมเปญแล้วก็ไปจับฮุนเซนใช่ไหมครับ
หรืออาจจะมาขู่เราอะไรอย่างนี้
หรืออาจจะมาขู่เราเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่า พฤติกรรมของ ฮุนเซนเนี่ยดูแล้วก็คล้ายๆมาดูโรเหมือนกันที่ผมเคยพูดในรายการหลายๆที่นะครับว่า ผู้นำกัมพูชาก็มีลักษณะเป็นรัฐอันธพาลนะครับแล้วก็มี ความก้าวร้าวเหมือนกันทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสิ่งนี้ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เคยพูดทำนองนี้กับมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาแล้วก็บุกเลยใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นกับพนมเปญหรือเปล่าแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเพราะว่าพนมเปญเนี่ยเดินเกมหลากหลายหมายถึงว่าฮุนเซนก็ยังไม่ทำตัวเป็นศัตรูกับโดนัลด์ทรัมป์
มันต่างกันตรงนี้
มันต่างกันตรงนี้มันต่างกันตรงนี้แล้วประเทศไทยเองเราก็ทิ้งโอกาสเหมือนกันที่เราไม่ได้สื่อสารกับสหรัฐว่ากัมพูชาคล้ายๆกับเวเนซุเอลาแห่งอุษาคเนย์นะครับคือเป็นแหล่งซ่องสุมของสแกมเมอร์ใช่ไหมครับแต่ก็คุมทรัพยากรที่สำคัญมีความก้าวร้าวในบางจังหวะอะไรทำนองนี้คือสื่อให้เหมือนเวเนซุเอลาเราก็ไม่ได้สื่อสารแบบนี้นะครับแล้วฮุนมาเนตเองก็เป็นนักเรียนเวสต์พอยต์จบสหรัฐอเมริกาเขาก็มี connection กับทางกลุ่มผู้นำสำคัญในสหรัฐอเมริกาในทำเนียบขาวคุณบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะอุ้มสมรังสีนะครับขึ้นมาเขย่าระบอบของตระกูลฮุนแต่โทษทีสหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์กับฮุนมาเนตด้วยเช่นกัน
ฮะ
นะครับก็เลยคิดว่าน้ำหนักที่สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาบุกทำลายระบอบสองพ่อลูกนั้นเนี่ยคงยากแต่สหรัฐอเมริกาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่สหรัฐจะเข้ามาประกันความมั่นคงจัดระเบียบอำนาจในอ่าวไทย
นี่ไงไอ้นี่น่ากลัว
นี่อันนี้น่ากลัวครับ
ถูกไหมคือคุณผู้ชมอาจารย์ดุลยภาคอธิบายถูกมาดูโร่อะพูดตรงๆไอ้ที่บอกว่าเป็นรัฐอันธพาลคือในสายตาอเมริกาเพราะอะไรเพราะมันไม่ยอมเขาไม่ยอมอเมริกา
ใช่ครับ ใช่
เขาขายกับจีนน้ำมันขุดขึ้นมาก็ขายให้จีน แบบนี้สหรัฐไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไม่ใช่พร้อมสวามิภักดิ์ได้ตลอดผมก็เลยกลัวว่า
ใช่ อืม
พอเราหมายถึงไทยแข็งเราเป็นชาติเอกราช MOU 44 ผลประโยชน์ พลังงานใต้ทะเลมันต้องเป็นของเราสิตามเส้นเขตแดนสหรัฐอาจจะบอกเฮ้ย จริงๆมึงต้องแบ่งเขมรด้วยเว้ยอ่ะเป็นไปได้ไหมอ่ะถ้าอย่างเงี้ย
ผมว่าก็เป็นไปได้หมดนะครับแล้วว่า จะมาฟอร์สเราให้แบ่งเขมรเนี่ยแต่ทุกอย่างจะต้องตอบสนองผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา
อ่ะก็ไอ้ส่วนที่แบ่งเขมรนั่นแหละ
ถูกต้องครับอันนี้ก็คือ America First
<laughs> เออ
America First นะครับอันนี้ก็น่ากลัวของฟรีไม่มีในโลกยิ่งพฤติกรรมของมหาอำนาจแล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยประธานาธิบดีที่เป็น
เออใช่ไหม
Good Dealer อย่างโดนัลด์ทรัมป์เป็นการทูตแบบอสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็คิดว่า
อ่า อ่า
เราก็อยู่ในจุดที่ต้องปรับตัวอย่างมากเลยทีเดียวก็คิดว่าอ่าวไทยก็จะเป็นพื้นที่แห่งความปั่นป่วนขึ้นของภูมิรัฐศาสตร์ในระดับโลกคือต้องบอกพี่ต้นว่า
ครับ
MOU 44เนี่ยนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือว่า มันเป็นการล็อกให้การพัฒนาพื้นที่ร่วมคือไทยกับกัมพูชาจะขุดทรัพยากรใต้อ่าวไทยขึ้นมามันจะต้องเดินคู่ขนานไปกับการปักปันปักหลักเขตแดนทางทะเลมันแยกออกจากกันไม่ได้ทีนี้เขมรอยากจะเอาทรัพยากรมาใช้แต่ตัว MOU 44 บอกว่ามันจะต้องเดินไปกับเรื่องเขตแดนด้วยใช่ไหมครับมันก็ล็อกไม่ให้เขมรมีความคืบหน้าในการมาใช้ทรัพยากรแต่ว่าขณะเดียวกันข้อเสียก็คือมันล็อกกันอยู่แบบนี้มันก็คือไม่มีอะไรคืบหน้าสักที
อืม คือเขมรน่ะมันอยากขุด ในขณะเดียวกันมันก็เอาสองทางด้วยคือขุดด้วยแล้วกูก็จะย้ายเส้นเขตแดนด้วยจะกินเข้ามาอาณาบริเวณเกาะกูดที่ว่ากันเนี่ยมันไม่เอาเกาะหรอกคุณผู้ชมมันจะเอาพื้นที่เยอะๆแต่ไทยก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ถ้าจะขุดอย่างเดียวไม่ได้ต้องคุยเรื่องเส้นเขตแดนด้วยยึกยึกยักยักอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไปไหนไม่ได้สิอาจารย์
ใช่ครับ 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 ใช่ครับแต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่า กัมพูชาเองก็เชื้อเชิญอันนี้หลายปีมาแล้วนะครับให้บรรษัทข้ามชาตินะครับของรัฐมหาอำนาจเนี่ยเข้ามา survey ทรัพยากร
แบ่งเป็นล็อกๆแล้วด้วย
แบ่งเป็นล็อกๆเป็นบล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเกมภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะมีพลังของจีนสหรัฐแล้วก็ประเทศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวพันอาจจะเข้ามาเกี่ยวพันในแง่ของบรรษัทขุดเจาะน้ำมันแต่ว่าถ้าในอนาคตอาจจะเข้ามาเกี่ยวพันในแง่ของกองกำลังเรือรบด้วยนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้มากขึ้น
อาจารย์ไอ้บริษัทขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเราพูดความจริงนะ คราบ ไอ้เขาเรียกอะไรคราบที่เห็นเนี่ยคือบริษัทขุดเจาะน้ำมันมาทำการค้าแต่ในความเป็นจริงมีกองกำลังมีเรือรบอารักขาอยู่เกือบทุกแท่นเลยใช่ไหมอาจารย์อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับคือมันก็เป็นกลยุทธ์ของมหาอำนาจเนี่ยคือก็ออกหน้าเป็นทางเศรษฐกิจแต่ก็ใช้กำลังรบในการคุ้มกันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย
แล้วก็สามารถโจมตีได้ด้วยนะไอ้กองกำลังรบเนี่ย
ถูกครับ ถูกครับ
เอานะคุณผู้ชมพอจะเห็นภาพแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษ
อ่า
ฮุนมาเน็ตเดินเกมไปฟ้องพ่อเดี๋ยวต้องมีผลออกมาแน่ๆให้อาจารย์คาดแล้วประเทศไทยเองล่ะหลังจากมีรัฐบาลแล้วจะรับมืออย่างไรจะเดินนโยบายอย่างไรต้องเอาให้ชัดนะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ